สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter นะครับวันนี้เราจะใช้ตัว Isla นะครับมาเลยนะครับเกรด5เลยมาเจอนี่หน่อยครับ สาวสวยน่ารักนะครับบีเชเน็ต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 นะฮะมาดูซิว่าเน็ตจะหลุดไหมฮะโอเค เอาแค่นี้เลยนะครับ stage นี้เลยดีกว่า สู้กันกลางบีชรีสอร์ทนะครับมา อิสลาสู้กันนะ ใช้มือจักรกลปีศาจนะฮะ จัดการเลย
退屈させないでね。
โอ้ย มาแล้ว ไม่โดนโอ้โห เอาสิเอาสิเป็นไงล่ะ ถ้าไม่ตายเลย โดนไหมโอ้ฉีดสเปรย์กันได้นะครับ เดี๋ยวนี้คอมเก่งนะครับ CPU เก่งนะครับนี่เป็นไงล่ะ นี่อีกที มาสิ นี่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ ไม่โดนนะฮะโอ้โห อย่าหยุดดูอย่าหยุดดู นี่เป็นไงล่ะ อีกที ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ บีเจเน็ต บีเจทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> โอ้โห อย่าดูถูกนะครับนี่ไงล่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ที่ต่อเนื่องเลยนะครับ เอาสิ ฮะท่าอะไรอ่ะ ผมทำท่าอะไรโอ้โหทำไมตาย โอ้ย ทำไมตายเนี่ยฟาดด้วยรองเท้าแตะโอ้โห โหดอ่ะ
Round two. Ready? Go!
โอ้โหฟาดไม่ตายฟาดด้วยรองเท้าแตะนะครับ โอ้โห อึ้งเหมือนกัน นี่เป็นไง ไปแล้วครับ ใช้ขาบ้างนี่ไงเล่าเตะนี่ มาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้โห มาครับ ทำให้ตายโดนไหม โดนเอามากัดนี่ไงเล่ารู้จักแล้วสีสเปรย์นี่โอ้โหสวยงามมาก โอ้โหระเบิดเป็นสีสเปรย์เลยนะครับ ฮ่าฮ่า วู้ มาเลย เสมอกันแล้วนะฮะ
Final round. Ready? Go!
เอาไม่โดน <laughs> มา ไม่โดนฮะ เดี๋ยวก่อนดูเชิงนี่เตะอีกที ล็อกคอล็อกคอ ยิงโอ้โห นี่นี่ โอ้โดนแล้ว3 4 5เลยนะครับ เอาไปสิ ล็อกคออีกทีเป็นไงล่ะ ยิง เตะนะครับ พุ่งไปเตะ เตะอีกพุ่งไปเตะอีก โอ้โหกลางอากาศ นี่ เอาแล้วนี่นะครับ ชนะแล้วครับ แท็กกันหน่อยแท็กกันหน่อย ชนะแล้วครับ มันมีอะไรสู้กันวาดสดได้หรอกนะโอ้โห วาดสดเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ